สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาเก็บผักแก่นขมไปใส่ อ่อมเนื้ออ่อมหนูพี่น้อง ได้คูณพี่น้อง แกมกับหญ้ากับยูเหรอพี่น้องหลายอยู่แต่ว่าก็อยากแก่ เพิ่นมีแต่ผักแก่นขมดีพี่น้องหลายหลาย ก็อยากแก่จักหน่อยแหละพี่น้องเพิ่นแต่ผักแก่นเบิ่งคักๆมีแต่ผักแก่นขมดีพี่น้อง หลายหลายเอาเบิ่งภาพรวมบางสิมีแต่หญ้าพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งคักๆไกลๆมีแต่ผักแก่นขม พี่น้อง สิประมาณนี้แหละพี่น้องเก็บเอา คันบ่ว่าแก่นี่หลายคักพี่น้องเปิดหญ้าขึ้นมีมีแต่ผักแก่นขมพี่น้อง เตรียมอยู่กับหญ้ากับยูแหละพี่น้อง หลายอยู่ เก็บแป๊บเดียวก็ได้คู่หนึ่งแล้วพี่น้อง ท่านล้างอยู่เก็บเร็วๆจังสิไปล้าง หลายคักพี่น้อง ก็อยู่ตรงข้ามกันกับอันเถียงหน้ายายรัตแหละพี่น้อง เก็บแล้วก็จะไปล้างน้ำล้างน้ำดีก็เอาไปไว้ ในตู้ไว้ถ้าใส่ถ้าลวกกินกับป่นกับแก้วมื้อนั่นแหละพี่น้องแต่ใส่อ่อมเนื้ออ่อมหนูก็แซ่บพี่น้อง หลายคักอยู่น้ำหล่อง หล่องปลามัน หญ้าท่วมพี่น้องมีแต่ผักแก่นขม หลายคัก เมื่อคักหลายคักพี่น้อง มื้อนี้ได้มา แล้วก็เลยสิเก็บเอาไว้มันเต็มคุพุ่นละพี่น้อง เอาไปล้างใส่ตู้ไว้พี่น้องมื้อใดหมดก็จังจะมาเก็บเอามาอีกเรื่อยๆเลยพี่น้อง อ่อนซ้อนไหมพี่น้องแก่บ่แก่ก็เอาไปไปลวกกินพี่น้อง ลวกกินก็แซ่บยายรัตมักอยู่ บางคนกินเป็นบ่บุแล้วผักแก่นขม แต่ว่าส่วนมากเด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้กินบ่เป็นดอกพี่น้องคิดว่า รู้จักจ้อยบ่ผักแก่นขมเป็นใด ล้างขี้ดินออกมันกันพี่น้อง เอาไปล้างใหม่อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ขี้ดินหลายยายรัตก็เลยมาล้างอยู่นี่ก่อน พี่น้องใส่คุละ มื้อใดว่างยายรัตกันเลาะสิหมดยายรัตก็สิไปเก็บมาไว้อีกพี่น้องยายรัตก็เก็บมาไว้หลายแล้ว เก็บหลายเที่ยหลายรอบแล้วพี่น้องตั้งแต่มันอ่อนๆอยู่จนว่ามันแก่แล้ว ก็มีอันอ่อนอันแก่แกมกันไปนำคือเก่าแหละพี่น้อง ยายรัตบ่เลือกแล้วเอาไปหมดแล้ว ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าในเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ ผักแก่นขมพี่น้องผักแก่นขม